สวัสดีครับท่านผู้ชม เพื่อนๆที่น่ารักทุกท่าน หายไปสองวันนะครับเนื่องจากฝนฟ้าตกช่วงนี้ก็ต้อง ระมัดระวังสุขภาพกันด้วยนะครับดูแลรักษาสุขภาพกัน นะวันนี้นะฮะท้องฟ้าโปร่งใสนะฮะอากาศดีมากช่วงเช้าๆรู้สึกว่าลมหนาวจะโชยมาบ้างแล้วนะครับก็ทำให้มีความรู้สึกสดชื่นนะครับมีความรู้สึกสดชื่นทำให้รู้สึกมี passion อยากจะทำนู่นทำนี่ทำนั่นคือเราไม่หยุดนิ่งนะฮะจิตของเราไม่หยุดนิ่งแต่เมื่อจิตไม่หยุดนิ่งเราก็ต้อง ภายใต้การไม่หยุดนิ่งนั้นต้องอยู่บนพื้นฐานของสิ่งที่เป็นสร้างสรรค์นะครับสิ่งที่สร้างสรรค์เป็นประโยชน์นะฮะต่อตัวเองต่อคนรอบข้างจะมากจะน้อยก็แล้วแต่อย่าไปเป็น มี passion แบบสร้างภัยให้กับผู้คนรอบข้างเรานะเอาเวลานะครับเอาเวลามาคิดทำสิ่งใดก็ได้ที่มันสร้างสรรค์กับชีวิตของเราที่มันสร้างสรรค์นะฮะที่กำลังใจมากหน่อยก็สร้างสรรค์ไปถึงผู้คนรอบข้างรอบตัวเรานะฮะในสังคมของเราแล้วท่าน จะมีความรู้สึกว่า อิ่มใจนะครับบุญนะฮะก็ถือว่าเป็นบุญในเบื้องต้นอานิสงส์แห่งการทำความดีนะครับก็คือบุญนั่นเองก็จะมีความรู้สึกว่าอิ่มใจมีความสุขใจนะฮะที่เราได้ทำไปจะมากจะน้อยนั้นแล้วแต่ตามกำลังและโอกาสซึ่งพระท่านเรียกว่าตามอัตภาพนะฮะก็คือสถานภาพของตัวตนตัวของเรานั่นเองนะครับคือการทำบุญเนี่ยไม่ใช่ว่าทำมากแล้วได้บุญมากนะครับทำน้อยได้บุญน้อยอันนั้นมันเป็นความเชื่อที่ผิดๆนะครับเป็นความเข้าใจผิดคือบุญจะมากจะน้อยอานิสงส์มากหรือน้อยนั้นขึ้นอยู่กับกำลังใจของเรานะฮะเมื่อเราตั้งใจที่จะทำ นะ เจตนา ดีมันก็ได้บุญหนึ่งละ เมื่อมีโอกาสได้ทำ นะฮะ สองสามเมื่อทำแล้วจิตใจอิ่มเอมมีความสุขใจนะฮะเกิดปีตินะฮะตรงนี้มันก็ทำให้ใจเรามีกำลังที่ดีขึ้นสดชื่นขึ้นอันนี้แหละครับมันเป็นอานิสงส์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตการข้างหน้าต่อไปด้วยนะครับอันนี้ผมก็พูดตามองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตามคุณครูบาอาจารย์ตามหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับไม่ได้มาคิดขึ้นเองอะไรเองทั้งหมดที่ผมนำมาคุยเนี่ยทั้งหมดเลยตั้งแต่คลิปต้นๆจนถึงวันนี้นะเป็นความรู้ของพระพุทธเจ้าทั้งสิ้นเป็นความรู้ที่หลวงพ่อฤาษีลิงดำและคุณครูบาอาจารย์กิติอาจารย์ต่างๆที่แนะนำสั่งสอนมานะครับผมก็ใช้สัญญาความจดจำนะ และ การปฏิบัตินะมีผลเป็นแบบไหนอย่างไรนะนำประสบการณ์มาเล่าให้ท่านฟังมาแนะนำท่านในการปฏิบัติซึ่งพอจะมองเห็นบ้างก็มาถึงก็ยาวเลยก็อันดับแรกนะครับขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับที่กรุณา subscribe เข้ามาทั้งเก่าและใหม่นะฮะก็สละเวลามีค่าของท่านเข้ามารับชมรับฟัง หาก เป็นประโยชน์ต่อท่านแล้วนะครับแม้เพียงน้อยนิด ผมก็ขอกราบอนุโมทนา ในจิตอันเป็นกุศลของท่านด้วยเพราะอย่างน้อยที่สุดนะฮะ การที่มาพบมาเจอช่องนี้หนึ่งละสองเมื่อพบเจอแล้วเกิดใจชอบ สามเข้าใจในสิ่งที่ผมนำมาพูดและเข้าใจได้ตรงตามความเป็นจริงนะครับเราต้องนำความเข้าใจความคิดความรู้ของเราที่มีอยู่เนี่ยปรับเข้าหาความรู้ของพระพุทธเจ้าแล้วใช้ปัญญามาพิจารณานะฮะวันนี้ผมจะคุยอะไรวันนี้ผมอยากจะคุยเรื่องของจิตกับกายเนี่ยมันคนละส่วนกันมันแยกกันนะฮะจิตวิญญาณกับกายนะฮะในขณะที่เรามีชีวิตอยู่เนี่ยจิตวิญญาณมันเข้ามาปฏิสนธินะฮะ เกิดเป็นร่างกายกายสังขารกายทั้ง ธาตุทั้งสี่มาประกอบรวมกันนะฮะ ก็เป็นกายสังขาร วิญญาณนั้นก็อาศัยอยู่ในร่างนี้อยู่ตลอดเวลาเมื่อไรที่ร่างกายนี้มันพังหรือไปไม่ไหวแล้วจิตวิญญาณนั้นก็ต้องออกจากร่างนะฮะไปสู่ภพภูมิอื่นๆนะฮะต่อไป ก็อันเนี้ยที่ผมมีความรู้สึกประสบการณ์อันดับแรกที่ผมจะเล่าให้ท่านได้ฟังกันนะฮะที่ผมมีความรู้สึกว่าจิตกับกายมันแยกกันได้ยังไงนะฮะมันมีความรู้สึกยังไงผมก็จะเล่าประสบการณ์ส่วนตัวของผมให้ท่านฟังกันนะหลังจากที่ผมได้เคยปฏิบัติ เป็นประจำอยู่แล้วในการที่จะสวดมนต์ภาวนานะฮะการใช้วิปัสสนาภาวนาสมาธิกรรมฐานผมก็ปฏิบัติในแนวที่หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านสอนมาก็คือโดยเฉพาะในเรื่องของมโนมยิทธิ แต่ผมบังเอิญว่าผมเนี่ยเป็นคนขี้เกียจนะฮะ รู้มากนะฮะรู้มากก็เลยนอนภาวนาพอนอนภาวนาปั๊บพักเดียวนะครับ ผมก็มองเห็นตัวผมเองนอน เห็นไอ้กายเนี้ยมันนอนอยู่ซึ่งหาความดีความสวยงามอะไรไม่ได้เลยแล้วผมก็มองดูตัวเองนะฮะมองดูตัวเอง มันกลับมีความสวยงามนะฮะ มันมีแสงเรืองรองสวยงามมากซึ่งตรงนี้ผมก็ เออเราฝันไปหรือเปล่าแต่ปรากฏว่าสักพักหนึ่งผมก็เห็นองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ทรง ลอยมานะครับทรงลอยมาในปางแบบเดียวกับพุทธมณฑลอันนี้เรียก ปางประธานพรใช่ไหมครับครับก็เป็นปางนั้นก็กราบไปที่พระบาทท่านนะครับผมก็ขอเล่าไว้แค่เพียงเท่านี้ซึ่งในตรงที่ผมออกมายืนเนี่ยผมมีความรู้สึกว่าการเคลื่อนไหวอะไรต่างๆมันมีความคล่องตัวมากนะฮะมันมีความเบามีความสบายไม่มีความรู้สึกร้อนหนาวมีแต่ความสบาย แต่ไอ้กายที่นอนอยู่ที่ผมเห็นอยู่นั้นน่ะ ไอ้กายร่างกายของผมเนี่ยซึ่งตอนแรกเข้าใจว่าฝันนะฮะ ซึ่งมีความน่าเกลียดนะฮะมีความน่าเกลียดมากเพราะมันมองเห็นถึงความไม่งดงามนะฮะ และผมก็เปรียบเทียบกับตัวที่ผมยืนอยู่เนี่ยมันมีความสวยงามนะฮะรู้สึกชื่นชอบนะครับอันนี้ก็เป็นประสบการณ์ส่วนตัวนะครับที่มาเล่าให้ท่านได้ฟังกัน นะครับก็คือจิตกับกายเนี่ยมันแยกกัน นี้กายมันจะแยกออกได้ในขณะที่ท่านปฏิบัติสมาธิเนี่ยมันจะแยกได้ยังไงนะฮะถ้าอธิบายไปตรงนี้มันก็จะยาวสิบวันก็ไม่ครบก็เป็นอันว่าหากเราปฏิบัติให้มันตรงตามที่พระพุทธเจ้าสอนไว้นะฮะแล้วขึ้นอยู่กับตัวเราด้วยมีความมุ่งมั่นตั้งใจมีศรัทธานะฮะแล้วทำอยู่เรื่อยๆจิตมันจะรวมตัวการจะที่จิตจะแยกออกจากกายนั้นนะไม่ใช่ตายนะครับการตายนั่นก็คือวิญญาณออกจากร่างอันนั้นเขาเรียกว่าตายนะฮะก็คือตายแต่ที่ออกมานี่ก็คือจิตกายใน หรืออธิสมานกายที่มันออกมาข้างนอกนะฮะแต่ออกมาได้นั้นจะต้องอยู่ในฌานที่สี่เท่านั้นนะครับถ้าเป็นฌานอื่นในอารมณ์ระดับขั้นอื่นๆเนี่ยไม่ออกนะครับมันต้องออกได้ก็คือในฌานที่สี่คือชั้นจตุตถฌานเท่านั้นนะครับนี่ผมมาทราบจากหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะก็ ก็เมื่อเร็วๆนี้นะครับเมื่อเร็วๆนี้ผมก็มีความรู้สึกว่า วิญญาณนะครับวิญญาณของ ในโศกนาฏกรรมนะฮะ คดีนั้นผมก็ไม่อยากจะพูด ก็ดวงวิญญาณสามสิบกว่าดวงวิญญาณนั้นต้องออกจากร่างด้วยความจำเป็น หากถามเขาได้นะครับเขาก็คงบอกว่าเขาไม่อยากออก บางคนก็ไม่รู้ตัวนะครับอันนี้ผมก็จะขอ พูดไว้เพียงเท่านี้นะแต่ ก็ที่ตั้งใจจะพูดเลยก็คือ ขอร่วมไว้อาลัยนะครับกับ ญาติญาติทุกท่านและท่านผู้ที่ล่วงลับไปทุกท่านทั้งหมด นะ ผมขอใช้อนุญาตคำว่าท่านต้องให้เกียรตินะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆท่านผู้ชมนะฮะ อุทิศบุญกุศลตั้งใจให้ถึงทั้งสามสิบกว่าดวงวิญญาณนั้นถึงแม้จะไม่ทราบชื่อนะครับก็จะต้องถึงนะฮะผมจะทำตามแบบที่หลวงพ่อฤาษีลิงดำที่ท่านพญายมท่านได้สั่งเอาไว้นะครับก็ขอ ให้ท่านตั้งใจตามผมนะฮะคลิปนี้ถือว่าเป็นคลิปเฉพาะกิจและการคุยเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วก็ ทำความดีให้กับ คนที่ล่วงลับไปด้วยนะครับ อันดับแรกนะครับทำใจให้สบายๆนะครับผมกำลังเริ่มเลยนะครับเนี่ยตอนนี้ก็ทำใจให้สบายๆเบาๆนะฮะถอนลมหายใจสักสองสามหน นึกถึง สิ่งที่เราได้สร้างบุญความดีไว้อันมีสังฆทานธรรมทานวิหารทานสร้างพระประธานสร้างพระพุทธรูป ในใจเรามองเห็นภาพพระพุทธเจ้านะครับมีแสงประกายพรึกแวววาวสว่างไสว นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นิพพานังปรมังสุขังนิพพานังปรมังสุขังนิพพานังปรมังสุขัง บุญกุศลอันใดก็ตามที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้สร้างบำเพ็ญมาแล้วตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันวันนี้ อานิสงส์จะมีต่อข้าพเจ้าทั้งหลายในอนาคตการเบื้องหน้าเพียงใดก็ตามข้าพเจ้าทั้งหลายขออุทิศ บุญกุศลนี้ ให้กับ ทุกๆดวงวิญญาณสามสิบกว่าดวงวิญญาณที่ถูกฆาตกรรม ไปทั้งหมด ขอดวงวิญญาณของเธอทั้งหมดจงได้รับทราบรับรู้อนุโมทนา โดยพร้อมเพรียงกันเถิด หากยังไม่ทราบหรือไม่มีโอกาสโมทนาเพียงใดขอท่านลุงพญายมราชหากพบดวงวิญญาณที่ถูกฆาตกรรมทั้งหมดนี้เมื่อใดได้โปรดบอกให้เธอทุกๆดวงวิญญาณได้รับได้อนุโมทนาเมื่อนั้นด้วยเถิด หากมีความทุกข์ขอให้พ้นจากความทุกข์หากมีความสุขขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปชาติปิทุขาชราปิทุขามรณาปิทุขา จงอย่าได้ห่วงใย ในเบื้องหลัง จงตั้งจิตตั้งใจรับผลบุญกุศลทั้งปวงเหล่านี้เมื่อไปยัง แดนสุคติภูมิของท่านแล้วท่านสามารถกลับมาเยี่ยมเยียนพ่อแม่พี่น้องเครือญาติของท่านได้ ตลอดเวลาเพราะมิได้ถูกกักขังขอท่านทั้งหลายจงมีแต่ความสุขขอท่านทั้งหลายจงพ้นจากความทุกข์ขอท่านทั้งหลายจงมีความสบายกายมีความสบายใจเกิดแก่เจ็บตายเป็นทุกข์ พระธรรมคำสั่งสอนทำให้พ้นทุกข์ขอท่านทั้งหลายทั้งหมดจงพบกับความสุขณ กาลบัดนี้เถิด ครับก็ ผมก็จะทำแบบนี้อยู่เนืองๆคือตั้งใจเฉพาะให้คือไม่ให้กาดมั่วไปหมดนะครับก็คือให้ทุกดวงวิญญาณที่ ท่านได้เสียชีวิตไปในที่เกิดเหตุนั้นๆนะครับด้วยอำนาจแห่งความเป็นทิพย์นะฮะพลังแห่งกุศลผลบุญเนี้ยไม่ต้องรู้สถานที่ก็ยังได้อยู่ไกลแค่ไหนก็ยังได้สามารถส่งสื่อถึงกันได้นะครับ ก็ ทุกดวงวิญญาณก็คงจะได้รับความสุขบ้างไม่มากก็น้อยนะขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่ร่วมส่งกำลังใจ อำนาจแห่งกุศล ทั้งหมดให้กับ ทุกๆดวงวิญญาณนะฮะก็วันนี้ก็คุยกันสั้นๆนะครับเกี่ยวกับว่าจิตกับกายนั้นมันคนละส่วนกันนะครับไม่ได้อยู่ส่วนเดียวกันอย่างท่านเข้าฌานสี่ก็เหมือนกันเมื่อเข้าถึงจตุตฌานฌานที่สี่แล้วระบบประสาทมันจะแยกออกจากกายโดยเด็ดขาด แต่วิญญาณไม่ได้แยกนะครับแยกแค่กายทิพย์ นะฮะก็คลิปวันนี้ก็ เจอกันเพียงเท่านี้ก่อนแล้วเดี๋ยวหากท่านชอบอยากฟังอยากทราบเรื่องอะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยอำนาจเทพเจ้าเทวดาที่รักษาตัวของท่านจงคุ้มครอง ช่วยเหลือท่านให้แคล้วคลาดพ้นจากบ่วงมารทั้งหลายทั้งหมดทั้งปวง มีความเจริญในทางโลกมีความเจริญในทางธรรมนะครับใช้เวลาว่างสร้างสรรค์ ให้กับชีวิตของเราเองในขณะที่มีชีวิตอยู่เมื่อเราตายไปแล้วนะครับเราจะไปรอให้ใครสร้างให้เรานั้นไม่ได้นะครับทุกๆวันเวลาเราจงคิดถึงในสิ่งที่ดี จงทำแต่ในสิ่งที่ดีเพราะว่าจิตใต้สำนึกเรา มันเป็นพลังงานมหาศาลที่จะดึงดูดในสิ่งที่เราคิดที่เราทำ เข้าหา เรานั่นเองนะครับมันไม่ได้เข้าหาใครเหมือนกับการสาปแช่งเหมือนกันมันจะเข้าหาตัวเรานะฮะเพราะจิตของเราเนี่ยมันมีพลังงานมหาศาลมันจะดึงดูดคลื่นความถี่เดียวกันเข้าหาตัวเรา เช่นเดียวกับ law of attraction แต่พระพุทธองค์มิทรงกล่าวไว้เพราะไม่ใช่ทางหลุดพ้นขอให้ทุกท่านมีความสุขครับสวัสดีครับ